สวัสดีค่ะ ท่านชื่อหมอเขียว ชื่อจริงกมลวรรณ อัมพวัน อยู่บ้านเลขที่ 75 หมู่ 6 ตำบลวังตะกอ อำเภอหลังสวน จังหวัดชุมพร ทำผลิตภัณฑ์โอท็อป น้ำมันเขียว จุดเริ่มต้นที่ทำยาเนี่ย ก็ได้สืบทอดมาจากพ่อปู่ ที่เขามีตำรับตำราทิ้งไว้ให้ ตั้งแต่บรรพบุรุษก็เลยมาสานต่อเห็นว่า เป็นเรื่องดีก็เลยมาทำ พอได้พ้นก็ เริ่มจะ มีคนรู้ต่อๆกันไป เขา ก็มาหาซื้อขอซื้อก็ขาย แล้วบางเวลาก็ให้ใครเป็นไรก็ช่วยเหลือในหมู่บ้านเราไม่ได้คิดเงิน แต่ตอนนี้เป็นโอท็อป ก็ได้เอาออกไปขายโอท็อป ตอนนี้มีผลิตภัณฑ์อยู่3อย่าง มีน้ำมันเขียว แล้วก็ลูกประคบ ยาหม่องสมุนไพร ใครสนใจผลิตภัณฑ์ ของหมอเขียว ติดต่อได้เบอร์โทร 089 590 2959 นะคะ แล้วอย่าลืมโทรมาติดต่อสอบถามด้วยนะคะ